เบาๆนะครับผมทางลงน้ำตกสองร้อยเจ็ดสิบสามขั้นนะครับ ด้านหลังป้ายทางลงนะครับ เก็บอาการให้ดี อย่าให้ใครรู้ว่าเราเหนื่อยนะครับผม ไม่เหนื่อยหรอกครับ หอบ สวัสดีครับผมวันนี้พบกับช่างทำนานนะครับวันนี้นะครับก็มีโอกาสมาเที่ยวนะครับผมเป็นอุทยานแห่งชาติภูจองนายอยนะครับผมก็จะมาเที่ยวเป็นเป็นน้ำตกนะครับเป็นน้ำตกห้วยหลวงนะครับผมก่อนเข้ามานะครับก็จะมี การตรวจร่างกายวัดอุณหภูมินะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับของโควิดนะครับ จะอยู่ที่อุทยานแห่งชาติภูจองนายอยนะครับจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผม ก็อยู่ที่อำเภอนาจะหลวยนะครับนาจะหลวยอุบลราชธานีนะครับผม ก็จะมีจุดคัดกรองนะครับ คัดกรอง เป็นป้ายนะครับเป็นป้ายอุทยานแห่งชาติภูจองนายอยนะครับผม ด้านในก็จะมีด่านเก็บค่าบริการนะครับ แล้วก็มีป้ายเป็นน้ำตก ห้วยหลวงนะครับผม ตรงไป แปดกิโลเมตรนะครับ ตัวนี้จะเป็นด่านตรวจ วัดอุณหภูมิก่อนนะครับผมอีกแปดกิโลเมตรนะครับ ถึงน้ำตก ครับผมหลังจากที่มาได้ห้ากิโลนะครับก็จะมี ด่านเก็บค่าบริการนะครับผม
โอ้ลูกวัตเตอร์อยู่
ด่านเก็บค่าบริการนะครับ
เฮ้ยชิโร่ เขาห้ามนำสัตว์เลี้ยง
มีจุดลงทะเบียนด้วยนะครับแล้วก็มีด่านเก็บค่าบริการนะครับผม ครับผมสำหรับค่าบริการนะครับชาวไทยจะอยู่ที่
เท่าไหร่
ผู้ใหญ่สี่สิบบาทนะครับผม
ยี่สิบบาท
สี่สิบบาทแล้วก็เด็กยี่สิบนะครับผม
ชาวต่างชาติผู้ใหญ่เท่าไหร่นะครับ
ต่างชาติผู้ใหญ่จะสี่ร้อยนะครับเด็กสองร้อยนะครับผมตอนนี้เราเป็นคนไทยนะครับอยู่ที่สี่สิบบาทนะครับผม
แปดร้อย ครับผม
ครับผมสำหรับสถานที่นะครับ ก็มีลานจอดรถนะครับ กว้างขวางนะครับ ผม ฝั่งนู้นจะเป็นห้องน้ำนะครับ ทางนี้จะเป็นทางลงน้ำตกนะครับ ผมเดี๋ยวเราจะไปลงน้ำตกนะครับ ไปดูน้ำตก เป็นน้ำตกห้วยหลวงนะครับ ผมจะอยู่ที่อุทยานแห่งชาติภูจองนายอยนะครับ เรามาชมทางลงนะครับ
ลืมแก้วสิขอโทษลืมแก้วเขียนไว้นะ จำเป็นต้องตัดขวดก่อนว่าซั่น
เออเห็นเหี่ยวกันเหี่ยวค่อยว่ากันเรื่องนี้ค่อยว่ากัน
ทางลงก็จะมีบันไดนะครับ เป็นบันไดลงไปนะครับ ค่อนข้างชันนะครับ
มันต้นนี่หลายเนาะ จันผาเนี่ยหลาย
จะมีต้นจันผานะครับปลูกประดับไว้ ทางลงสวยงามนะครับ
จันผาก็หลายดี
เป็นน้ำตกห้วยหลวงนะครับ ผมน้ำลึกสามเมตรนะครับ สถานการณ์ตอนนี้ก็ ถ้า ถ้าเขียวคือปลอดภัยนะ ตอนนี้ปลอดภัยอยู่นะครับ จะมีแดงนะครับถ้าแดงจะอันตรายนะครับผม ก็จะมีป้ายบอกนะครับ นักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เยอะอยู่นะครับ ตรงนี้จะเป็นจุดชมวิวนะครับ ผมจุดชมวิว มีป้ายบอกนะครับ ทางนี้จะเป็นจะเป็นจุดชมวิวนะครับ ตรงฝั่งนี้นะครับ ทางลงน้ำตกจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ ผม เดี๋ยวเราจะไปดูจุดชมวิวก่อนนะครับ Amazing ทุกคน
ผมผมต้องได้หาต่อ
สองผมมี กันสั่น กันหยกกันสั่น
สวยงามมากนะครับ ผม จะอยู่ลึกนะครับ มองไปเห็นคนนิดเดียวนะครับ ผมแทบจะไม่เห็นคนเลยนะ น้ำตกสวยนะครับ น้ำตกห้วยหลวงนะครับ ผมจะเป็นน้ำตกที่ไหลลงมาตามหน้าผานะครับ เป็นหน้าผาชัน ลองหามุมนะครับเราจะหามุมมุมตรงนี้นะครับ
ตัวน้ำหายใจได้
น้ำเยอะนะครับ
ทำไมเนาะ
เออ ไหลไม่ลงไปอยู่ทางอยู่ ลงไป
พ่อคนจะบอก
ลึกนะครับ ตรงนี้ก็ค่อนข้างลึก
ต้องเล่นของเราสิ
เออเนาะ เอาเขาให้ลงเลยดีกว่า
ไม่รอดนะ อ่าเดี๋ยวเราจะเดินลงไปนะครับผม ไม้เลื้อยนะครับต้นนี้สวยมากนะครับมีเถาวัลย์ นะครับผม เป็นเถาวัลย์พันรอบขึ้นเลยนะครับสวยมาก
มันจะกินน้ำทางใบ
อ่ะครับผมทางลงก็อยู่ฝั่งขวามือนะครับ เบาๆนะครับผมทางลงน้ำตกสองร้อยเจ็ดสิบสามขั้นนะครับไม่เยอะนะครับ ก็ไหลเลยทีเดียวนะครับผม ไปลงไปเลยครับ ตอนนี้ก็ครูต้อมกับครูก๊อฟนะครับ เป็นไกด์นำเที่ยวของเรา ทางค่อนข้างชันนะครับ
ทางทางลงไม่ทางลงไม่เท่าไหร่นะครับทางลง
<laughs> ทางลงไม่เท่าไหร่
ตอนลงง่ายอยู่ครับ
ตอนขึ้นนี่นะครับลำบาก สองร้อยเจ็ดสิบสามขั้นนะครับไม่เยอะนะครับ โอ้ ระวังลื่นนะครับผม
ต้องทำต้องไงบ้าง
<laughs> โอ้โหฝั่งฝั่งนี้ชันนะครับฝั่งนี้ชันนะครับ
ไปสูงมา
อ่าจะเริ่มชัน
เราจะ วัดวัดดีกว่า
ฝั่งนี้จะมีน้ำหยดลงมาเป็นทางเลยนะครับก็
ตรงนี้ระวังลื่นนะครับ
ตรงนี้ระวังลื่น
รองเท้าใครไม่มีพื้นเนี่ยต้องดีๆเลย
เดี๋ยวเราจะถามก่อนนะครับ หำเมื่อยป่ะหำ เมื่อยครับโอ้ นะครับ เหนื่อยครับ สูงสูง
ไม่ต้องขาลงเป็นสาวไทยขาขึ้นเป็นสาวลาว
บ้านผมหมดแล้วปีน
อ๋ออันนี้จะเป็นต้นไผ่นะครับต้นไผ่ต้นเดียวเลยนะครับขึ้นเป็นต้นๆเลยนะครับ อ่า ต้นต้นโจดเนาะต้นไผ่โจดเนาะ ฝั่งนี้น้ำหยดนะครับ น้ำเชี่ยวน้ำเชี่ยว ยังก่อนกล่องแม่เว้ย เริ่มมองเห็นน้ำตกกันนะครับผมน้ำตกอยู่ด้านล่างนะครับ โอ้ปลาเยอะนะครับมองไปมีปลาในน้ำด้วยนะครับ ทางค่อนข้างชันนะครับ ถ้าเขาไม่ดี <laughs> ก็จะเริ่มปวดเข่า ดูความสูงนะครับสูงนะครับชันนะครับ กับทีมงานของเรานะครับผม ฝั่งนี้น้ำหยดเลยนะครับเป็นน้ำหยดนะครับ
ไม่ถึงว่าเดี๋ยวไม่ถึง วนตรงนี้น้ำไม่ไหนไม่ถึง
แมนครับมันมัน แมน ถึงชั้นน้ำตกแล้วนะครับผม น้ำตกสวยมากนะครับสวยมากห้ามลงเล่นน้ำนะครับก็บอกว่าห้ามลงเล่นนะครับแต่ก็มีคนเล่นอยู่นะ เขาเขาเขาจะมีตาข่ายนะครับผม กั้นไปนะครับ ตรงนี้จะค่อนข้างลื่นนะครับผม สวยมากนะครับ ก็จะมี นักท่องเที่ยวนะครับ ผมมาเล่นน้ำนะครับ น้ำไม่ลึกนะครับ น้ำ น้ำใสนะครับ น้ำใสสวยนะครับ อ่าไปอีกนิดนึงนะครับ อยู่ที่ ประมาณร้อยเมตรนะครับ จะมีน้ำตกปะโอนละออนะครับ ผมนะครับ เป็นภาษาเขมรนะครับ ถ้าเป็น ภาษาไทยก็แปลว่าน้ำตก น้องสวยนะครับปะโอนแปลว่าน้องนะครับละออแปลว่าสวย แปลว่าน้ำตกน้ำสวยนะครับ ผม น้องสวยน้ำตกน้องสวยนะครับ ผมก็จะไปอีกประมาณร้อยเมตรนะครับ แต่ไม่ผมไม่ไปนะครับ เพราะเส้นทางค่อนข้างจะเดินยากนะครับ ก็วันนี้ก็พามาชมนะครับ ผมเป็นน้ำตกห้วยหลวงนะครับ อยู่ที่ อำเภอนาจะหลวยนะครับ ผมที่อุทยานแห่งชาติภูจองนายอยนะครับ อยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ผม ก็เป็น สถานที่ท่องเที่ยวที่น่าเที่ยวมากนะครับ ดูน้ำนะครับ น้ำใสนะครับ ใสจริงๆ ใสมากนะครับ สวยงามนะครับ ผม สถานที่ท่องเที่ยว ที่จอดรถสะดวกนะครับ ปลอดภัย น้ำใสเห็นตัวปลาเลยนะครับ มีปลาด้วยนะครับ ผม เป็นปลาตัวเล็กนะครับ ขึ้นมาหากินเมื่อกี้นะครับ ในน้ำมองเห็นปลาเลยนะครับ สำหรับคนที่อยากมาเที่ยวนะครับ ก็ ไทยเที่ยวไทยนะครับ ผม ช่วงโควิดนี้ก็มาก็ต้องระวังนะครับ ใส่แมสนะครับวัดอุณหภูมินะครับ ผม ปลาเยอะมากนะครับ น้ำใสเห็นปลาเลยนะครับ เป็นน่าจะเป็นปลาขาวเล็กเนาะปลาขาวนะครับ ผม ปลาขาวปลา น้ำจืดนะครับ ฝั่งนู้นยิ่งเยอะนะครับเขาให้อาหารปลานะครับ เดี๋ยวเราไปดูตรงเขาให้อาหารปลานะ ฝั่งนี้ปลาเยอะมากนะครับ มีเป็น เป็นปลา เหมือนเหมือนปลาตะเพียนนะเป็นปลาน่าจะเป็นปลา ขาวนะครับปลาขาวใหญ่นะครับ ก็ไม่รู้ชื่อเหมือนกันนะครับคล้ายๆกับปลาตะเพียนนะครับ คล้ายกับปลาตะเพียน ครับผมสำหรับการพามาชมนะครับ น้ำตกห้วยหลวงนะครับ อยู่ที่ อำเภอนะครับ นาจะหลวยนะครับ ผมอุทยานแห่งชาติภูจองนายอยนะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ผมอย่าลืมกดติดตามและ subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ด้านหลังป้ายทางลงนะครับ เก็บอาการให้ดี อย่าให้ใครรู้ว่าเราเหนื่อยนะครับผม ไม่เหนื่อยหรอกครับ หอบ